อ่ะแท้แน่นอนโอเคแล้วเดี๋ยวจะได้เข้ากล้องได้ เหรียญเนี้ย เขาเรียกเหรียญ3รอบในหลวงรัชกาลที่9นะอันนี้ แต่องค์นี้เป็นลงยา ซึ่ง เล่นพระมาทั้งชีวิตผมเคยเห็นในหนังสือ1เหรียญ เคยได้มา1เหรียญและนี่คือเหรียญที่3เท่าที่ผมเคยเห็นมานะครับ แบบนี้หายาก แต่ตอนก่อนเนี่ย ขายได้เหรียญหนึ่งหลายหลายแสน สมัยก่อนนะแต่ช่วงนี้ต้องบอกก่อนว่าราคาลงเยอะพอสมควร อันนี้เป็นอะไรหลวงพ่ออะไรอ่ะ
หลวงพ่อจรัญครับกิ่งกังวานทองคำ
คือต้องบอกว่านี่หายากมากๆนะ
คู่นี้หายาก
และผมเข้าใจว่าทำเฉพาะแจกแบบ ต้องมีต้องแบบคนชั้นสูงมากๆอ่ะ เพราะตอนที่ผมได้มาเหรียญนี้แล้วมาจากแบบ คนใหญ่ๆโตๆแล้วที่ผมยังเห็นไอ้อันนี้ปุ๊บผมนึกว่าพี่เอาไม่กี่ตังค์นึกว่าแบบไม่แพงมาก
บอยเอาเบอร์คุยเขาส่วนตัวได้
โอ้ไม่กล้าถามเขาตั้งตีตั้ง800,000ผม
ไม่ใช่ครับ
ตอนแรงๆ ผมว่าแยกเป็นเหรียญอ่ะผมสนใจนะถ้าเกิดเขาเอาไม่แพงอ่ะ แท้แน่นอนดีแน่นอนแต่ราคาไม่กล้าซ่าเลยครับส่วนเหรียญทองคำอันนี้ไม่กล้าตอบพี่ลองถามให้ผมหน่อยว่าเอาเหรียญเดียวกี่บาท แต่ผมว่าผมเช่าเขาไม่ได้หรอกเพราะว่าตอนแรงอ่ะยังขายไปไม่กี่แสนเองตัวผมอ่ะแต่วันนี้2องค์800,000ผมว่า มันห่างกันเยอะแยะมากมาย